ตาปู่เรียก อ้าวเปล่าเหรอ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
ตั้งจิตนะลูก
สัม พุทธัสสะนะโมตัสสะ
พอสมจุกจะตัดมาร
ภะคะวะโต
จะตัดหา
อะระหะโตสัม
เพราะสิ่งนี้นะไม่มีแล้วลูกไอ้วิดไอ้หวัดน่ะ
มา สัม
พ่อเศรษฐี
พุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
นี้ปัสจาก แล้วพูดอะไรหลวงปู่ดุลก็ไปไหนก็ไม่รู้
อะระหะโตสัมมา สัมพุท
ไม่ต้องงงหรอก
ธัสสะ
มาผมก็หรอก
นะโมสิบนิ้วข้าพระเจ้าจะขอ
ยังไม่รู้ว่าชื่ออะไรเลย
ยกขึ้นระหว่างคิว ประนม กราบก้มไหว้ พระศรีรัตนตรัย โมลีโลกอุบัติอยู่ในโอคาทั้งสามพบไม่เทียบเทียมเปียบปรารบ คบถึงสอง ตัสสะภะคะวะโตแห่งพระองค์ทรงเครื่องติขาเพศ ข้าพระเจ้าจะขอย่อก่อนถึงเนื้อเกศต่างพระภูเมศพระภูมิ ทอง เนตรของข้าพระเจ้าทั้งสองต่างประทีปแก้ว อรหะโตแห่งพระองค์ทรงหักเสียแล้วถึงกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ท่านตรัสรู้นิยธรรมด้วยพระองค์เองทรงพระปัญญาเลงสัพพพันอยู่ จึงเป็นบรมครูผู้หลักโลกหวัง ว่าจะพาสัตว์ทั้งหลายให้ข้ามจตุโลกโอ คาทั้งสามมาหักหานหักถึงสารประจักษ์อันประกอบไปด้วยกรรมและโกงไม่ยอมให้สัตว์นั้นเวียนวงหลงอยู่ในภพ ทั้งสามจึงได้ทรงพระนามชื่อว่า อะระหังสัมมา สัมพุท โธ ดับ ถึงโทโสโมโหหายโล พระละลายในทางบาปทรงอิสรภาพอันเรื่องเดชทรงสิกขาเพศเป็นที่โนรสยอมเปื้องโปรดตัดกิเลสพระองค์เล็งเห็นเหตุ แล้วจึงหลบหนีสำรวมอินทรีย์มัธยัสถ์เป็นอมรนิกรทรงศีลสังวรอันดี ทรงพระบารมีปัญญามัน ดังพระขัน เพชรเด็ดบ่วงมารมาแผ่วพานตัดด้วยพระจอม แก้ว ช้อนขึ้นแล้วพระปัญญาญาเล็งเห็นอาการ32ส่วน เป็นเหล่าล้วนเครื่องอสุภสาทานอันที่ว่าจะเป็นแก่นสารนั้นหาไม่ได้ ย่อมจะมีเวรภัยมามีทามีแต่ความชรามรณะ ไม่ประจักษ์แจ้งให้นายแน่ ในทางครวาส อย่างเด็ดขาด โย พุทโธอันว่าพระสันเพชรพุทธองค์ผู้ทรงพระนามสี่ประการ นามคุณเบื้องต้นเป็นประธานคืออรหังสัมมา สัมพุทโธพระองค์ทรงสถิต ยังรัตนบัลลังก์อันวิจิตรก็บังเกิดด้วยบุญญาณิตมลมี วาละโพธิคะเลใต้ดวงไม้พระศรีมหาโพธิ์พฤกษามงคลมาลังสเสนางยังพญามารกับพวกทน ให้พินาศนานี้สำรวมอินทรีย์ของพระองค์